มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อชายคนหนึ่งเขาได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้มามากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี โดยที่เขาเนี่ยไม่เคยตาย และเขาเนี่ยก็รู้ที่อยู่ของพระเจ้า และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Man from Earth กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันก็จะเปิดเรื่องขึ้นมา ในขณะที่ศาสตราจารย์จอห์นโอแมนกำลังขนข้าวของใส่ท้ายรถกระบะของตัวเอง และเขานี่ก็เตรียมตัวที่จะย้ายไปยังที่อยู่ใหม่ทำให้เพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้ขับรถเข้ามาจอดกันในบริเวณบ้าน เพื่อช่วยเขายกของขึ้นหลังรถ และก็ขอให้จอห์นทานอาหารที่พวกเขาเตรียมมาสำหรับงานเลี้ยงอำลาสักหน่อย แม้ว่าจอห์นจะบอกว่าเขาไม่ชอบการบอกลาเลยก็ตาม และเมื่อเป็นแบบนั้นทำให้เพื่อนร่วมงานทั้งสี่คน ได้แก่แฮร์รี่ นักชีววิทยา อีดิธ ศาสตราจารย์ด้านศิลปะประวัติศาสตร์ แดน นักมนุษยวิทยา และแซนดี้ นักประวัติศาสตร์ผู้แอบหลงรักจอห์นก็ได้ตัดพ้อที่เขาเนี่ยเพิ่งลาออกได้แค่ สองสาม วัน ก็จะรีบร้อนย้ายออกไปโดยไม่ล่ำลากันเสร็จแล้ว ทำให้จอห์นจึงต้องอยู่ร่วมงานเลี้ยงอำลากับเพื่อนๆ อย่างที่เขาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ และเมื่อตกลงกันได้แล้วว่าจะจัดงานปาร์ตี้อำลา ทำให้หลังจากเข้าไปในบ้านกันแล้ว เพื่อนๆเนี่ยก็ยังคงสงสัยกันมาก ที่เขาเนี่ยจะไปแบบกระทันหัน ทั้งๆที่เขาเนี่ยสอนหนังสือมาเป็นสิบปี และก็กำลังจะได้เป็นคณบดีอยู่แล้ว ทำให้จอห์นเนี่ยก็เลยพยายามตอบเลี่ยงเหตุผลที่แท้จริงไปมา จนอาร์ตนักโบราณคดีกับลินดานักเรียนของอาร์ตได้ตามมาสมทบด้วยกัน แต่จอห์นเนี่ยก็ยังถูกกดดันให้พูดเหตุผลออกมาอยู่ดี ซึ่งจอห์นเนี่ยก็บอกไปแค่ว่ามันเนี่ยเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาที่ไม่อยากจะอยู่ที่ไหนนานๆ และก็ได้เปลี่ยนเรื่องไป แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไปเอาเหล้ามาให้เพื่อนๆดื่มกันแทน และหลังจากที่สังสรรค์ปาร์ตี้กันมาได้สักพัก พอได้นั่งคุยเรื่องอื่นเรื่อยเปื่อยกันไปแล้ว เพื่อนๆเนี่ยก็ได้เห็นว่าจอห์นดูมีอะไรอยู่ในใจ จึงได้คะยั้นคะยอให้เขาเนี่ยบอกออกมา ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรกันแน่ ทำให้สุดท้าย จอห์นเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะบอกกับทุกคนเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา โดยเริ่มเกริ่นจากคำถามว่าจะเป็นยังไงถ้ามีมนุษย์ยุคน้ำแข็งอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันได้ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ถกเถียงกัน โดยคิดไปว่าจอห์นเนี่ยจะเขียนนิยายวิทยาศาสตร์สักเล่มหนึ่งละมั้ง ซึ่งก็มีความเห็นทั้งสองฝั่งที่ว่าไม่น่าจะอยู่รอดมาได้ กับอาจจะปรับตัวได้ก็ได้ และเมื่อได้ถกเถียงกันมาต่อสักระยะ เมื่อไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด ทำให้ในที่สุด จอห์นเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาเนี่ยคือมนุษย์ถ้ำยุคน้ำแข็งที่อยู่มาแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี และในทุกๆสิบปีเมื่อมีคนเริ่มเห็นว่าเขาเนี่ยไม่แก่ลงเลยเขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆ โดยเมื่อเขาเล่าเพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่าเขากำลังเล่านิยายอยู่แต่เขาเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าต่อว่าในช่วงแรกของชีวิตตอนเขาอายุประมาณสามสิบห้าปีเขาเนี่ยก็ได้เป็นหัวหน้าเผ่าโดยไม่ต้องออกแรงชิงตำแหน่งอะไรมาเลยทำให้เกิดความกลัวขึ้นก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกขับไล่เนื่องจากคนอื่นเชื่อว่าเขาเนี่ยดูดพลังชีวิตพวกเขาไปเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยแก่ลง ในช่วงพันปีแรกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยประสีประสากับอะไรสักเท่าไหร่นักและก็ได้ถูกขับไล่ไปเรื่อยๆเพราะเขานั้นไม่มีวันตาย ทำให้เขาจึงคุ้นเคยกับการเข้าร่วมกลุ่มใหม่แล้วก็การอพยพย้ายไปตามสภาพอากาศและสัตว์ที่ล่า และหลังจากเหตุการณ์นั้นพอเข้าสู่ช่วง สองพัน ปีแรกอากาศเนี่ยก็ได้เย็นลงและกว่าจะรู้ว่าพื้นที่ที่ต่ำลงมาอากาศอุ่นกว่ามันเนี่ยก็เป็นช่วงปลายของยุคน้ำแข็งแล้ว และภูมิประเทศที่เขาอยู่นั้นมันเนี่ยก็เป็นภูเขาที่ราบกว้าง และแม้ว่าเขาจะพูดได้ถูกต้องทุกอย่างแต่เพื่อนๆเนี่ยก็ยังไม่เชื่อว่านี่เนี่ยเป็นความทรงจำของเขาจริงๆและก็คิดไปว่าเขาเนี่ยอาจจะจำมาจากตำราหรือว่าแค่ระลึกชาติก่อนๆได้ แต่ทว่าทางด้านของจอห์นเขานี่ก็ยังคงยืนยันว่าเขาเนี่ยมีชีวิตเดียวมาตลอดอยู่ดี ตอนแรกเขานี่ก็เคยคิดว่าตัวเองผิดปกติที่ไม่เคยตายจนมาคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะได้รับภารกิจอะไรบางอย่างมาก็เป็นได้ และเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้จอห์นเนี่ยก็ได้มองไปที่ภาพของแวนโกะก่อนที่จอห์นเนี่ยจะได้พูดขึ้นมาว่าภาพนี้เนี่ยแวนโกะเนี่ยก็เป็นคนให้เขามาเอง ในตอนนั้นเขาเนี่ยเป็นคนเลี้ยงหมูอยู่และแวนโกะเนี่ยก็มักจะออกมาวาดภาพแถวบ้านพวกเขาเนี่ยก็เลยได้คุยกันเรื่องการถ่ายทอดความสวยงามของธรรมชาติ และการที่จอห์นเนี่ยจำไม่ได้ว่าเขามาจากที่ไหนก็เป็นเพราะแต่ก่อนมีทุ่งหญ้าไร้จุดสิ้นสุดและเขาเนี่ยก็เจอสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาทั้งป่าเขาทุ่งหญ้าหรือแม้แต่แคนยอนเหมือนโลกเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเขาเนี่ยจึงต้องย้ายที่อยู่ทุกครั้งที่คนเริ่มพูดว่าเขาเนี่ยไม่แก่ลงเลยและเขาเนี่ยก็เคยสวมบทบาทร่างใหม่อย่างการเป็นลูกชายของตัวเองในบางครั้ง และก็มีบ้างที่ถูกจับได้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ทำให้เขาเนี่ยก็เลยต้องติดคุกหนึ่งปีที่เบลเยียมฐานปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ ก่อนที่จอห์นจะมาอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หลังจากการตายของแวนโกะกับผู้ลี้ภัยชาวฝรั่งเศสหลายคน โดยเล่ามาถึงตรงนี้เขาเนี่ยก็ได้บอกทุกคนว่าที่เขาเล่าเพราะเขาจะต้องการบอกลาทุกคนด้วยการเป็นตัวของตัวเองแต่ทว่าก็มีบางคนเนี่ยยังไม่เชื่อเลยและไม่เห็นว่ามันเนี่ยเป็นเรื่องตลกอะไรด้วยและเมื่อได้ยินเพื่อนๆพูดแบบนั้นทำให้ทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยจึงจะขอตัวไปขนของขึ้นรถต่อ และในขณะที่จอห์นเนี่ยกำลังขนของต่ออยู่นั้นทางด้านของแดนเขาเนี่ยก็ได้ถามขึ้นมาถึงหลักฐานหรือสิ่งของที่มาจากช่วงแรกของชีวิตของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าจอห์นเนี่ยไม่ได้เก็บของอะไรพวกนั้นเอาไว้เลยเพราะเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการระลึกถึงจุดกำเนิดที่เขาเนี่ยไม่เคยเข้าใจ ทำให้ของพวกนั้นมันจึงไปอยู่ร้านขายของเก่าทั้งหมด และระหว่างที่จอห์นกับแซนดี้เนี่ยช่วยกันยกของออกไปคนที่เหลือเนี่ยก็คุยกันเพราะยังสงสัยว่าจอห์นเนี่ยเล่าเรื่องจริงหรือไม่ทำให้อาร์ตถึงขั้นโทรตามด็อกเตอร์วิลศาสตราจารย์ด้านจิตเวชให้รีบมาเพราะเชื่อว่าจอห์นเนี่ยเป็นอาการหนักจนเขาเนี่ยเริ่มจะบ้าไปแล้ว ส่วนที่ทางด้านของแซนดี้เธอเนี่ยก็ได้สารภาพกับจอห์นว่าเธอเนี่ยรักเขาตั้งแต่อาทิตย์แรกที่มาทำงานแต่ทว่าทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยก็ทำได้แค่มีใจให้เธอแล้วก็ชอบแค่นั้นเพราะในสักวันเธอเนี่ยก็ต้องแก่ลงและเขาเนี่ยก็ต้องไปจากเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอเนี่ยก็ยังบอกว่าเธอเนี่ยรับเขาได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ก่อนที่ทั้งสองพวกเขาเนี่ยจะกลับเข้าไปในบ้านรวมกับคนอื่นๆอีกครั้ง และเมื่อกลับเข้ามาในบ้านแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ยังคงมีข้อกังขาอยู่มากมาย และพวกเขาก็อยากรู้เรื่องอย่างงานศิลปะในถ้ำช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วย ทำให้จอห์นเนี่ยก็เลยเล่าต่อว่าศิลปะบนโขดหินที่เราอีซิสเป็นผลงานของกูล่าที่วาดภาพสัตว์ที่เขาล่ามากิน มีวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยล่าอะไรไม่ได้เลยหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็เลยทำร้ายกูล่าจนฟันหลุดกรามอักเสบก่อนจะถูกขับออกจากเผ่าในยุคนั้นพวกเขาเนี่ยต้องฆ่าให้เป็น และ สองสามพัน ปีถัดมาพออากาศอุ่นขึ้นก็เริ่มมีการล่าเรนเดียร์แมมมอธ และอาร์ตเนี่ยก็ได้แทรกขึ้นมาว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีแนวคิดปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารซึ่งถ้าเขาพูดถูกก็แปลว่าจอห์นเนี่ยก็ต้องเอามาจากตำราเหมือนกัน แต่เมื่อได้ยินแบบนั้นจอห์นเนี่ยก็เล่าต่อไปว่า ต่อจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปทางตะวันออกและหวังว่าที่นั่นเนี่ยจะอบอุ่นกว่า ทำให้เขาเนี่ยก็เลยได้เห็นมหาสมุทรและนี่ก็คงเป็นช่วงเริ่มต้นของยุคสำริด และเขาเนี่ยก็ไปตามเส้นทางการค้ายุคทองแดงและเขาเนี่ยก็เรียนรู้ภาษาไปทุกที่ได้เรียนรู้ความหลากหลาย และตัวของจอห์นเขาเนี่ยก็ได้ไปเป็นพวกสุมาเรียนอยู่ สองพัน ปีและก็มาเป็นบาบิโลเนียนต่อด้วยฮัมบูราบีชนเผ่าที่ยิ่งใหญ่ และเขาเนี่ยก็เคยล่องเรือเป็นพวกของเฟอร์นิเชียนแต่เมื่อเริ่มมีหมู่บ้านการย้ายถิ่นฐานเนี่ยก็เริ่มยากขึ้น ยิ่งในเขตเมืองที่มีการปกครองเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยก็ยากขึ้นไปอีกจนเขาเนี่ยต้องถึงกับแกล้งตายอยู่ สองสาม ครั้งด้วยซ้ำ และเขาเนี่ยก็ยังคงมุ่งหน้าไปตะวันออกไปถึงอินเดีย และก็โชคดีที่ได้พบพระพุทธเจ้าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลยทำให้เขาได้ศึกษาธรรมจนวาระสุดท้ายของพระองค์ และพอเล่ามาถึงตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยก็เริ่มโมโหกันแถมยังไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยเล่าเรื่องจริงอยู่ดี และในตอนนั้นเองวิลเนี่ยก็ได้มาถึง โดยหลังจากทักทายทุกคนแล้ววิลเนี่ยก็เริ่มเข้าประเด็นทันที และเขาเนี่ยก็บอกจอห์นว่าทุกคนจะต่างเป็นห่วงจอห์นอย่างมาก โดยแดนเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่มีวิธีไหนเลยจะพิสูจน์ได้ว่าเรื่องของจอห์นเนี่ยเป็นเรื่องจริง และต่อให้มีความรู้มากแค่ไหนก็พิสูจน์ไม่ได้อีกว่ามันเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงด้วยเหมือนกัน และก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองตามน้ำไปก่อนเพื่อดูว่าจอห์นเนี่ยจะทำให้พวกเขาเชื่อได้หรือไม่ และหลังจากเหตุการณ์นั้นเมื่อวิลเนี่ยได้ตกลงกับทุกคนเสร็จแล้วจอห์นเนี่ยก็ได้เริ่มตอบคำถามของวิลและเขาเนี่ยก็รู้ตัวว่าเขาเนี่ยเคยเป็นมนุษย์โคมันยองก็ตอนครั้งแรกที่มีผู้คนค้นพบและตั้งชื่อให้มนุษย์โครมันยอง โดยเขาเนี่ยก็เคยป่วยและก็ป่วยหนักอยู่บ้างแต่ในช่วงยุคเก่าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นโรคอะไรจนหลายร้อยปีที่ผ่านมาเขาเนี่ยเคยเป็นทั้งไทฟอยด์ไข้เหลืองไข้ทรพิษกาฬโรคแต่เขาเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยหรือแผลเป็นที่จะพิสูจน์ได้เลย และเมื่อเรามาถึงตรงนี้จอห์นเนี่ยก็ได้บอกต่ออีกว่าเขาเนี่ยมีปริญญาเอกสิบใบเป็นของศาสตราจารย์ที่นั่งอยู่กับเขาในตอนนี้ทั้งหมด ยกเว้นของวิล และเขาเนี่ยก็จบด้านชีววิทยาออกฟอร์ดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ด้วยความรู้ของเขาเนี่ยก็ล้าสมัยไปมากการอยู่มานานไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะแต่แค่มีเวลามากกว่าคนอื่นๆ ทำให้วิลเนี่ยก็เลยเกิดอยากรู้ขึ้นมาว่าถ้าเขาเนี่ยเอาปืนยิงจอห์นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น จอห์นเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอมตะแค่อายุยืนและก็อาจจะตายได้แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยคิดอยากให้ชีวิตของตัวเองจบลงเลย โดยในระหว่างที่ยังคุยกันอยู่นี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาขนเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดออกไปพอจอห์นเนี่ยได้บริจาคพวกมันทั้งหมด ทำให้พวกเขาจึงต้องยืนคุยกันต่อเพราะว่าไม่มีโซฟาให้นั่งแล้ว และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นจอห์นเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าถึงครอบครัวของตัวเองเล่าว่าเขาได้เคยมีพ่อและพี่ชายและก็ยังจำพวกเขาได้ และเขาเนี่ยต้องเห็นทุกคนแก่ตายมามากมาย จนวิลเนี่ยเริ่มตั้งสมมติฐานว่าจอห์นเนี่ยอาจจะเป็นแวมไพร์โดยที่ไม่รู้ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวด้วยการดูดพลังชีวิตของคนอื่นมาจริงๆก็ได้พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าจอห์นเนี่ยเคยใช้ชีวิตแบบผิดๆมาหรือเปล่าก่อนจะเอาปืนออกมาจากกระเป๋าและก็เล็งไปยังจอห์นจนทุกคนเนี่ยตื่นตกใจกันไปหมด และวิลเนี่ยก็ต้องการจะรู้ว่าหากจอห์นถูกยิงแผลเนี่ยจะหายเองให้พวกเขาได้เห็นกับตาไหม แต่ทว่าแดนเนี่ยก็พยายามขอให้วิลหยุดจนสุดท้ายวิลเนี่ยก็ได้ลดปืนลงก่อนจะขอตัวกลับไปตรวจข้อสอบต่อ โดยพอวิลเนี่ยได้ออกไปแล้วแฮร์รี่เนี่ยจึงบอกกับทุกคนว่าแมรี่ภรรยาของวิลเนี่ยเพิ่งตายไปเมื่อวานด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนทำให้จอห์นเนี่ยก็เลยรีบหุนหันวิ่งตามวิลออกไปทันที โดยจอห์นเนี่ยก็ตามไปขอโทษวิลเพราะเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องแมรี่และก็เข้าใจดีว่าเรื่องความเป็นความตายของเขาส่งผลกระทบต่อจิตใจของวิลยังไง ทำให้วิลจึงยอมส่งปืนให้กับจอห์นก่อนจะกลับบ้านไป ซึ่งปรากฏว่าปืนนั้นมันเนี่ยไม่ได้บรรจุลูกกระสุนแต่อย่างใด และหลังจากนั้นพอจอห์นเนี่ยได้กลับเข้ามาหาทุกคนอีกครั้งเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ชวนให้เล่นเกมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศสักนิด โดยแฮร์รี่เนี่ยก็เล่นทายคำกับทุกคนแต่ก็เล่นได้เพียงครู่เดียวพอคนอื่นๆต่างก็ยังอยากฟังเรื่องของจอห์นให้มากกว่านี้ ก่อนจะเริ่มตั้งคำถามที่อยากรู้กันอีกครั้ง ทำให้ทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยก็เลยเล่าต่อว่าเมื่อศตวรรษที่สิบห้าเขาเนี่ยได้เจอชายคนหนึ่งที่เขาเนี่ยสงสัยว่าจะเป็นเหมือนกันกับเขาทำให้เขาเนี่ยจึงถามออกไปและก็ได้รับคำตอบว่าใช่แต่เขาเนี่ยมาจากยุคอื่น แม้จะพยายามคุยกันเพื่อยืนยันข้อมูลแต่ก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะเป็นเหมือนกันจริงหรือเปล่าทำให้พวกเขาจึงได้แยกทางกันไปและก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีก จนอีกสองร้อยปีต่อมาจอห์นเนี่ยก็คิดว่าเห็นเขาในสถานีรถไฟ แต่เขาเนี่ยก็ได้หายไปกับฝูงชนเสียก่อน และในทุกๆครึ่งศตวรรษเวลาที่จอห์นเนี่ยอยากหลีกหนีจากความจอแจเขาเนี่ยจะไปยังชนเผ่าพื้นเมืองในนิวกินีซึ่งนับถือเขาเป็นเจ้าแห่งความอมตะ ถึงขนาดมีรูปปั้นของเขา และจอห์นเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยแต่เขาเนี่ยก็เก็บของไปเรียบร้อยแล้วจึงเอามาให้ทุกคนดูไม่ได้ และจอห์นเนี่ยยังได้บอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์และก็เกี่ยวข้องกับทางศาสนา ด้วยเขาเนี่ยเคยนับถือศาสนาเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาใดเลย โดยเมื่อห้าร้อยปีก่อนเขาเนี่ยก็ได้เจอพระพุทธเจ้าและลองเอาคำสอนมาสอนในรูปแบบใหม่และก็แสดงความขัดแย้งต่อโรมและโรมเนี่ยก็ได้เป็นฝ่ายชนะ และนั่นก็แปลว่าจอห์นเนี่ยกำลังจะบอกว่าเขาเนี่ยคือพระเยซูที่หลังจากฟื้นจากการถูกตรึงกางเขนเขาเนี่ยก็หนีไปอยู่แถบยุโรปตอนกลาง และก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยไม่มีรอยแผลเป็นจากการถูกตอกตะปูตรึงให้ดูอีกเหมือนเคย และพอเล่ามาถึงเรื่องนี้ก็ทำให้อีดิธผู้ที่เชื่อในพระเจ้ารู้สึกเหมือนถูกทำร้ายจิตใจอย่างมากราวกับว่าจอห์นเนี่ยกำลังดูหมิ่นศาสนาของเธออยู่ยิ่งไปกว่านั้นจอห์นเนี่ยยังคิดว่าสิ่งที่เขาเคยสอนนั้นถูกเปลี่ยนแปลงไปมากมายและพิธีกรรมต่างๆทั้งการบวงสรวงการสวดมนต์สักการะนั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาได้สอนไว้เลย ทำให้เพื่อนๆจึงถกเถียงกันอย่างไม่มีข้อสรุปมีทั้งฝั่งที่เข้าใจอีดิธกับฝั่งที่เข้าใจจอห์น และในตอนนั้นเองทางด้านของวิลเขาเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาและเขาเนี่ยก็ไปขับรถวนอยู่ครู่ใหญ่ แม้จะรู้สึกอับอายแต่ก็ยังไม่ได้เชื่อจอห์นทุกอย่างและเขาเนี่ยก็หนาวมากจนจอห์นเนี่ยต้องพาเขากลับเข้ามาในบ้าน และเขาเนี่ยก็อยากจะฟังเรื่องของจอห์นต่อไป โดยต่อมาวิลเนี่ยก็ได้รับรู้เรื่องที่จอห์นเชื่อว่าตัวเองคือพระเยซูแล้วแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าควรจะเชื่อดีหรือไม่ และตอนนี้ฟ้าเนี่ยก็เริ่มมืดแล้วทำให้จอห์นจึงพักจากการเล่าและก็ขอไปขนของต่อโดยมีแซนดี้เนี่ยไปช่วยเช่นเดิม และพอคอยหลังที่จอห์นออกไปวิลเนี่ยก็ได้พูดกับคนอื่นๆว่าหากนี่เนี่ยเป็นจินตนาการของจอห์นก็แปลว่าเขาเนี่ยกำลังเจอกับอาการผิดปกติอย่างมากแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีคำตอบให้กับทุกเรื่องแต่ก็อาจมาจากสภาพจิตใจที่ไม่ได้รับความรักจากพ่อหรือมีอดีตในวัยเด็กทำให้เขาเนี่ยก็เลยเอาเรื่องมาแต่งเป็นตุเป็นตะ แต่ทว่าอย่างน้อยๆจอห์นเนี่ยก็ไม่ได้ดูเหมือนคนติดยาและพวกเขาเนี่ยจึงยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ส่วนทางด้านของแดนเมื่อคิดๆดูแล้วเขาเนี่ยก็เห็นว่าการที่เอาคำสอนศาสนาพุทธมาสอนในโลกตะวันตกและก็ไม่ประสบความสำเร็จมันเนี่ยก็ดูจะเป็นไปได้ และอาร์ตเองเนี่ยก็เห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีความรู้ยุคก่อนประวัติศาสตร์อะไรเลยจึงหาอะไรมาแย้งจอห์นไม่ได้ทั้งนั้น และหลังจากที่ได้คุยกัน เมื่อจอห์นกับแซนดี้เนี่ยได้กลับเข้ามา พวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรกันอีก และจอห์นเนี่ยก็ทำให้นักวิชาการทั้งหมดที่นี่อึ้งจนพูดไม่ออก และก็ไม่รู้ว่าควรคิดกับเขายังไงเลย แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถกลับบ้านกันได้ เพราะยังคาใจกับเรื่องของจอห์นอยู่ และไม่ว่าจอห์นเนี่ยจะเล่าหรืออธิบายยังไง ก็มีเพียงอีดิทที่คัดค้านอย่างหนักแน่น ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พระเยซู ยิ่งจอห์นเนี่ยเล่าเรื่องที่เขาเทศนาคำสอน ก็ยิ่งทำให้อีดิทเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมา ส่วนวิลที่แม้จะไม่คิดว่าจอห์นเสียสติ แต่ก็มั่นใจว่าเรื่องของจอห์นเนี่ยเป็นเรื่องไม่จริง และถ้าเขาเนี่ยยังไม่หยุดพูดเพ้อเจ้อวิลเนี่ยก็คิดว่าจอห์นเนี่ยสมควรต้องถูกส่งตัวไปรักษาโดยด่วน และเมื่อเห็นว่าทุกคนเนี่ยกำลังตึงเครียดกันอย่างมากทำให้ทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยจึงต้องจำใจบอกกับทุกคนที่กำลังเคร่งเครียด ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เรื่องโกหก เขาเนี่ยคงถลำลึกล้ำเส้นเกินไปหน่อย โดยพอได้ยินแบบนั้น ทุกคนเนี่ยจึงโมโหและโกรธเขามากที่มาหลอกกันแบบนี้ และดูเหมือนจะมีแค่ลินดากับแซนดี้เท่านั้นที่พวกเธอเนี่ยเชื่อจอห์นก่อนที่ทุกคนจะทยอยพากันกลับบ้าน โดยที่อีดิทเนี่ยก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเขา และก็ล่ำลากันด้วยดี และทางด้านของวิลพอเดินออกมาจากบ้านเป็นคนสุดท้าย เขาเนี่ยก็ได้ยินที่จอห์นกับแซนดี้คุยกันถึง หกสิบ ปีหลัง ที่เขาเนี่ยสอนอยู่ที่ฮาร์วาร์ด และก็ใช้อีกนามสกุล ซึ่งเป็นนามสกุลของพ่อวิล และจอห์นเนี่ยก็ยังสามารถบอกได้ว่า แม่กับหมาของวิลเนี่ยชื่ออะไร และพอได้ยินแบบนั้น วิลที่ได้ยินเนี่ยก็บ่อน้ำตาแตก จนเขาเนี่ยเกิดอาการช็อก และก็ได้สิ้นใจไปในอ้อมกอดของจอห์น โดยหลังจากนั้นร่างของวิลเนี่ยก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่มานำออกไป ทำให้แซนดี้จึงเพิ่งรู้ว่านี่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จอห์นได้เห็นลูกคนหนึ่งของตัวเอง ที่โตจนแก่และตายไป โดยหลังจากเหตุการณ์นั้น จอห์นเนี่ยก็ได้ปิดไฟบ้าน แล้วก็เดินไปขึ้นรถกระบะ และเขาเนี่ยก็ได้สตาร์ทรถ ก่อนจะเตรียมจะขับรถพุ่งออกไปยังจุดหมายต่อไปที่ไม่มีใครรู้ และเขาเนี่ยก็รอให้แซนดี้เดินตามมาขึ้นรถ จึงค่อยขับพาเธอออกไปพร้อมกัน ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Man from Earth โดยหลังจากที่ดู ผมเนี่ยก็ชอบหนังเรื่องนี้มากๆเลยครับ แม้ว่าตัวหนังทั้งเรื่องเนี่ยจะมีแต่ฉากบทสนทนา แต่ว่าไม่มีนาทีไหนเลยของหนังที่ดูแล้วน่าเบื่อ มันเนี่ยทำให้เราลุ้นและอยากรู้ไปเรื่อยๆเลย ว่าแท้จริงแล้วที่มาของจอห์นเนี่ยเขาเป็นแบบที่เขาเล่าจริง ๆ หรือเปล่า ทั้งเรื่องที่เขาเนี่ยเคยเจอพระพุทธเจ้า ทั้งที่เขาเนี่ยคือพระเยซู ปมต่างๆในเรื่อง มันเนี่ยชวนให้พวกเราติดตามกันจริง ๆ และถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหนังดีๆสักเรื่องดูอยู่แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องเลยครับ ที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่อง แล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา และสำหรับวันนี้ พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ